หากคุณกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand เปลี่ยนจาก FIFA 15 Thailand Coin มาแล้วนะครับ เพจนี้การันตีส่งรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซักนิด sixnut กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่อัปเดต promo นะครับ วันศุกร์นั่นเองนะครับ promo ก็คือ Trophy Titan ทีมที่ 2 นะครับผมก็ชูโรงมาด้วย R9 นะครับผมอันเนี้ยน่าจะเป็นลีกอิตาลีนะ น่าจะเป็นถ้วยลีกอิตาลีหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ชาบี้ เฮอร์นันเดสนะครับบาเลซี่วานบาเทนโอเว่นแลมพาร์ดดาวกริชเจอราร์ดโลลองบองวิเอรา ชาบี้มี 2 ร่างนะครับ เป็นฮีโร่ก็จะมีฟอร์ลันนะครับโอเลกุน่าโซชาดูเด็กแล้วก็โจโคนะครับดาวกริชโอเว่นแล้วก็ชาบี้มี 2 ร่างนะครับผม เพราะฉะนั้นน่าจะเปิดได้กันยับยับสำหรับโอเว่น88 นั่นเองนะครับผม เหมือนจะมีป่าแลมพาร์ดแจกด้วยนะ โอ้โห94 ครับแลมพาร์ดนะครับผมดาวกริชก็เท่อยู่นะโลลองบองนี่เท่จัดเลยบอกตรง แต่ท้ายที่สุดแล้ว R9 ก็เท่เหมือนกันนะครับผม โอเคเรามาดูอัปเดตนิดนึง เดี๋ยวผมเข้าไปที่ Objective ก่อนและกันนะครับผม Objective แจกอะไรบ้าง อันนี้ Trophy Titan Cup นะครับ ใครที่อยากจะไปทำกันก็ไปทำกันได้นะครับผม ฟุตส่งการคิด อะไรวะนะ มันไปแจกอยู่ไหนว่าแลมพาร์ดอะ นี่ไงแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นตัว 93 นะ แต่เมื่อกี้เป็นตัว 94 นะครับผม อันนี้คือทำ quest นะครับผมทำ quest ได้เลยนะครับผม อันนี้เบิร์กแคมป์เนาะ แล้วก็ อันนี้ได้แพ็คเหมือนกันนะครับสำหรับ Trophy Craft ต้องไปย่อย SBC นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาที่ SBC ของเรากันบ้างนะครับ ว่าตอนนี้มี SBC อะไรมาบ้างนะครับผมวันนี้ก็จะมีมาคิซิโอเข้ามาแล้วก็ 90 บวก Prime TOTS TOTY or Fut Birthday Icon อัปเกรดรีมาให้ทำอีกรอบนะครับ เรามาดูมาคิซิโอกันสักนิดหนึ่งนะครับมาคิซิโอ 44 Work Rate เป็น High High เป็น Box to Box ของแท้นะครับผม แล้วก็มา ฮะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งทุกคนกูเช็คก่อน อ๋อ มา 89 บวกมา 1 จะ 90 ก็ไม่ 90 นะ แหม โอเคครับ 44 นะครับผม แล้วก็เล่น CM CDM LM ได้นะครับ บวกมาอย่างละ 1 บางอันอย่างละ 2 นะครับสำหรับมาคิซิโอนะครับผม แล้วก็ พลังแฝงก็มี flair long shot taker แล้วก็ team player นะครับ เรามาดูค่าทำกันหน่อยแล้วกัน 83 85 85 2 quest 86 87 88 89 88 2 quest 89 ใครจะทำก็ทำ กูไม่ทำ โอเคนะ แต่ 90 ก็สามารถทำกันได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้คือผมอยู่กับพี่เอ็มด้วยนะครับ คุณ MIT นะครับ ก็คือเทรดเดอร์โนหนึ่งของจักรวาลนี้นะครับผมก็คือแบบเป็นอาจารย์ผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กูเก่งข้ามไปยัง multiverse อื่นแล้ว
<laughs> ไม่ยอมด้วยสัตว์
เออแค่จักรวาลนี้มันไม่พอสำหรับความเก่งกูแล้วล่ะ
จักรวาลนี้มันไม่พอนะ สักครู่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 นะครับทุกคน
เออ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ ราคานักเตะแล้วก็ตลาดในช่วงนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ หลายคนแบบอาจจะแบบบอกมาว่าเฮ้ยพี่ ช่วงนี้ราคานักเตะแม่งลงเยอะจังวะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันเกิดจากอะไรครับพี่เอ็ม
มันเกิดจากใกล้ที่จะมี Team of the Season แล้วครับผม
ก็คือตั้งแต่มัน
แล้วพอ Team of the Season มา
เปิดโหวต community เนาะ
จะมี community แล้วมันจะทำให้ นักเตะราคาตกหมดเพราะว่า Team of the Season มันคือระดับเดียวกับ Team of the Year แต่ทีนี้มันจะมาแบบ เป็นร้อยตัวครับ
มันก็เลยแบบ panic เกิดขึ้น
เพราะมันจะเก่งกว่าตัวที่เคยออกมาหลายตัวอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะแล้วตอนเนี้ยพี่คือถ้าสมมติว่าจะทำทีมแล้วก็จะขายทีมเงี้ยเราจะทำยังไงให้มันแบบ เราไม่เจ็บมากที่สุด
ไม่เจ็บมากที่สุดก็ต้องแบบ week ต่อ week อะซื้อแล้วรีบเล่นซื้อสักวันจันทร์ไม่เกินวันพฤหัส
อ่า อ่า
แล้วก็ไปรีบเล่นเล่นจบก็รีบขายเลย
อ่าแล้วขาย
อย่า ให้เกินวันเสาร์แล้วกันเล่นวันศุกร์วันเสาร์เสร็จแล้วขายเลย
โอเคก็คือเหมือนเดิมเนาะ week ต่อ week นะครับผม
ครับ ครับ
แล้วช่วงนี้มีทำเงินอะไรบ้างครับผมพูดอย่างแบบไอ เดี๋ยวผมพูดไล่เรียงก่อนแล้วคราวเนี้ยคือ TOTS มาเนี่ยไอคอน
ครับ
ฮีโร่ WC หรือ Future Star
อืม
FUT Fantasy อะไรพวกเนี้ยคือลงหมดเลยใช่ไหม
ลงครับ Team of the Year ก็ลงครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครอยากได้ Team of the Year ก็ไปซื้อกันได้ ถูกป่ะ
เดี๋ยวรอก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอมันจะแบบมันจะมีช่วงจำช่วงที่ผ่านมาได้ป่ะที่มันมีอยู่วันหนึ่งที่มันตกแบบ หนักๆไปซื้อตอนฮวบซื้อตอนฮวบ
หวบ และผมคิดว่าน่าจะจันนี้นะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าcommunity vote อ่ะมันมาแล้วนะครับผมมาแล้วจริงๆแล้วนะครับผมสำหรับ Team of the Season เนี่ยแล้วมันเปิดโหวตแบบเนี้ยแล้ว FUT Titan เนี่ยไอ Trophy Titan เนี่ยแม่งมาทีม2แล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็อาจจะเป็น commu แล้วก็อาจจะเปิดโหวตก่อนอะไรพวกเนี้ยนะครับผมสำหรับ Team of the Season เพราะฉะนั้น ช่วงสัปดาห์นี้ผมคิดว่ามันราคาน่าจะดูดีสุดแล้วมันอาจจะมีแบบช่วงฮวบเหมือนตอนไหนนะพี่เหมือนตอน
ที่ผ่านมามันคือตอนไหนวะ เนี่ยที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน
Birthday Birthday
birthday
Birthday Birthday มันอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้อ่านหรอกกูว่ามันเป็นแบบนั้นแหละนะครับผม
มันเป็นแน่นอนแต่เรายังไม่รู้วันไหนเรารอจังหวะเลยเรารอไว้เลยกำเงินรอไว้
กำเงินรอไว้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเกี่ยวกับตัวการทำเงินในช่วงนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือแบบผมให้เป็นโพยแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมย้ำเสมอย้ำเสมอย้ำตลอดนะครับผมว่าอย่างสมมุติว่าคืนนี้มันเป็น promo ใหม่เข้าใช่ปะแล้วเรา จะทำเงินยังไงก็คือเราซื้อพรุ่งนี้เช้าได้นะครับเก็บไปได้เลยนะครับ83 84 85 86 87 88อะไรพวกนี้เก็บได้หมดนะครับแต่ว่า88 88ตอนนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเพราะว่า90 90มันมานะครับ90บวกทีม Icon Prime Team of the Year Fut Birthday มานะครับเพราะฉะนั้นก็คืออย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะช่วงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ Team of the Week ถ้าสมมุติว่าคุณมีเงินเหลือสักประมาณ2 ล้านอะ คุณคิดว่าแบบ2 ล้านเนี่ยคือแบบคุณอยู่เปล่าๆปรีๆเลยเนี่ยคุณไปเก็บ inform อันนี้ผมพูดเลยนะเอาตั้งแต่ rate 80อะเอาตั้งแต่ rate 80ยัน เอาสัก85ก็พอไม่เกิน 11K มึงเก็บมาเลย นะครับผมแล้วก็ตอนนี้มันใกล้ Team of the Season แล้วนะครับ ที่ผมให้เก็บอะเพราะว่ามันจะมีแพ็คลูปมาใช่ป่ะพี่เอ็ม
ใช่
แล้วมันต้องใช้
มันต้องใช้
อะไร มันต้องใช้ Team of the Week ทำและตอนนั้นน่ะคือถ้า
Team of the Week อืม
Team of the Season มา Team of the Week อ่ะมันจะเปิดหาไม่ได้เพราะฉะนั้น Team of the Week ก็คือจะแพงขึ้นถึงแม้ มันจะมีให้ craft เป็นแบบ craft Team of the Week อ่ะแบบเอา fodder ไปแลกแล้วได้เป็นตัว Team of the Week มาถึงแม้มันจะเป็นแบบนั้นก็ตามนะครับแต่มันก็จะแพงอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าคนมันไปหาซื้อเลยคนมันชอบใช้เงินแก้ปัญหาอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยก็รวบไปเนี่ยอย่างสมมุติเนี่ยอันนี้ปะ80มีกี่ตัวอ่ะ ประมาณ10ตัว10ตัวสมมุติว่าคุณซื้อตัวละหมื่นสมมุตินะ10ตัวคุณซื้อตัวละหมื่นก็100,000แล้ว เนี่ยคุณรวบให้หมดยันแบบ85ไม่เกิน 11K อ่ะคุณซื้อได้นะครับผมซื้อได้เลยนะครับใครมีเงินเหลือนะครับผมแล้วก็ดองยาวดองลืมไปเลยนะครับแบบไม่ต้องไปสนใจมันแล้วก็พยายามอย่าเอามาไปทำ FBC อ่ะเพราะไม่งั้นคือหรือคุณจะเอาไปทำ FBC ก็ได้แต่ถ้าเป็นผมถ้าจะทำ FBC ตอนนี้ไปทำ FBC ตอน TOTS ดีกว่าเพราะว่า TOTS เนี่ยมันเป็น promo ใหญ่ที่สุดสุดท้ายของ ฟีฟ่านะครับผมมันเป็น promo ใหญ่นะ TOTS คุณก็คิดดูดิ เพราะว่า stat หรือนักเตะมันจะพอๆกับ Team of the Year นั่นแหละ แต่คราวนี้มันจะเยอะมากๆ มีทุกลีกนะครับ แล้วก็จะมีรวมด้วยอีกต่างหากนะครับผม เพราะฉะนั้นก็คือแบบมันจะยับยับนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะโพยก็ตามนี้แหละ คุณก็ย้อนดูเอานะครับ แล้วก็สรุปกันสักนิดนึง ถ้าสมมติว่าจะทำทีมก็ทำวันจันทร์ ขายไม่เกินวันเสาร์มันจะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่า TOTS จะมา แล้วถ้าสมมติว่า Team of the Season มา มันก็ไม่ได้หมายความว่า ไอ้พวกนี้มันจะราคาขึ้นนะ มันตกแล้วมันตกยาวนะครับผม TOTS มันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับการอัปเดตตลาดนะครับผม โอเคส่วนต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู stat ละกันนะครับ Trophy Team 2 นะครับผม ขอดู Max Buy Now ของ R9 หน่อย 19 ล้านว่ะ
19 ล้าน
เดือด ถ้ามาเปิดมาอย่างเงี้ย กูกลัวเหลือเกิน กูกลัวจะมี Team of the Season R9 ไปอีกเนี่ย
คิดว่ามีไหมผมคิดว่ามีนะ
98 ขึ้นมาเนาะ ผมคิดว่ามีเหมือนกัน
มันไม่ใช่แค่ มันน่าจะเอาไอคอนทุกตัวมาเป็น Team of the Season นะแล้วอัพ stat ขึ้นมาใหม่อะ
ใช่โหโอเคครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ R9 ก็เพิ่มมาจากตัว 96 ก็คือวิ่งอ่ะไม่เพิ่ม แต่เพิ่มยิงเพิ่ม AGI เพิ่มพวกการส่งพวกการยิงนะครับผมตัวต่อมาดาวกริสละกันนะ เด็กหงน่าชอบ2.7 ล้านไม่มี โอ้ เป็น 55 นะครับ อัพมาไปเอ้ย เดี๋ยวผมขอดูก่อน Work Rate เป็น High Medium นะครับสำหรับ R9 นะครับผม แต่ถ้าเป็นตัว mid อ่ะไอเป็นตัว prime อาจจะเป็น mid mid นะครับผม mid mid นะครับผม โอเค ก็ว่าอยู่เนาะมัน 55 อยู่แล้วเนาะมันก็ไม่รู้จะอัพอะไรมันอัพ Work Rate ละกันนะครับ ก็จบเจ้าไม่เล้าหรือนะครับ ใครเปิดได้ก็ยินดีด้วยนะครับแค่นี้ดาวเกตตอนนี้เปิดมา 3 ล้าน ผมคิดว่าน่าจะลงมาอีกนะครับ น่าจะลงมาอีกนะครับผม 55 ก็จริงแบบไฮก็จริงแต่น่าจะลงมาอีกนะครับไมเคิลโอเว่นอ่ะเรามาดูไมเคิลโอเว่นกันไมเคิลโอเว่น skill 5 weak foot 4 นะครับ work rate เป็น mid mid นะครับ น่าเสียดายนะครับผม600,000ถือว่าได้อยู่ ถือว่าดีอยู่ ถือว่าไม่แย่นะครับผมตัวต่อมานะครับวิเอร่านะครับ ผมขอไปดูแบบข้ามช็อตไปดูตัวที่มันแบบน่าจะแบบเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะอย่างนี้เลยนะครับวิเอร่านะครับ 93 นะครับ อัปเดตมาจากตัว Prime 2 เลยทีเดียวนะครับผมอัพส่งมาด้วยนะครับอุ้ยอาจจะเป็นแบบเหมือนยายาตูเร่นะ ก็โอ้ เฟี้ยวว่ะ weak foot 4 skill move 3อ้าว ตัว prime เท่าไหร่ 33 นะ โอ้ จ่ายบอลดีขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับวิเอรานั่นเองนะครับอ้าวเรามาดูแฟรงค์แรมพาร์ดกันหน่อยนะครับผมแฟรงค์แรมพาร์ด600,000 skill move 4 weak foot 4 up มาจาก 33 เนาะ เพิ่มเติมมาจากตัว prime เยอะสัตว์นะครับผมตัว prime AGI แม่ง 65 ตัวนี้คือ AGI 75 ก็คือเล่นได้แล้ว แล้วก็แบบค่าวงค่าวิ่ง โอ้โห แจ่มแมวครับ เล่นได้ครับ ตอนนี้คือแฟรงค์แลมพาร์ดเล่นได้แล้วนะ แต่ราคาเนี้ยผมว่าแพงไปมันน่าจะสักประมาณ 300,000 400,000นะน่าจะได้อยู่ ราคามันต้องไม่เกินมาเกเลเล่ TY นะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมอ่ะตัวต่อมา หมดแล้วอ๋อเจอราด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 นะครับผม เจอราดเป็น 91 เป็น 94 นะครับ บวกมาเยอะพอสมควรนะครับ AGI เป็น 80 แล้วด้วยนะครับ แล้ว weak foot 5 skill move 3 ถือว่าดีนะครับ playmaker long shot taker long passer ว้าว ว้าว ใส่ shadow คือเล่นได้แน่นอนนะครับ stamina 92 ด้วยนะครับผมแล้วก็ weak foot 5 จ่ายบอลดีนะครับผมสำหรับ สตีเวนเจอราร์ดนะสตีวีจีนะครับผมเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ผมชื่นชอบนะ เพราะว่ามัน แบบ ในทักษะฟุตบอลเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ แม่งยิงยังก็จะหลวด พอๆกับสโคแต่สโคเก่งกว่า จบนะ <laughs> อ่ะเรามาดูโรลองบองนะโอ้โหบองนี่คือแบบเล่นได้หมดเลยเหรอ CB CDM CM CD I C A M พี่ M เอาเล่นตรงไหนดีพี่
ไอ้บองตัวนี้ต้องเล่น CB ครับ
เอ้ย 9 93 บวกมา
CB เท่านั้น
2 นะครับ ก็ถือว่าดีนะ
แหม
ถือว่าไม่แย่นะครับ แล้วก็
มี skill move ไหมอะถ้ามี skill move เล่นกลางได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ skill move 2 weak foot 3
อ้าวไม่มี ไม่ได้
เอาไปยืน CB โง่ๆอ่ะได้นะครับผม
อ่า
โจโค ฟอรัน โซชาอ่ะเรามาดู 3 ตัวนี้นะครับผม โจโคเทียบกับตัว อุ้ยบวกมา 2 ว่ะ โจโคเล่นได้นะเอาจริงๆอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
โจโคเล่นได้นะครับ
แทบไม่ต่างกันเลย
แต่มัน up stat มาเฉยๆพี่ มันไม่ได้บวกอะไรมาเพิ่ม หูแต่
อืม
มันก็ดูดีอยู่นะ100,000ผมว่าถูกไปนะครับ อ่ะ เรามาดูเดโกฟอรันนะครับ 91 มา 92 นะครับ อันนี้ 44 เหมือนกันไม่ up เฮียอะไรเลยนะครับผม กร่อยนะครับผมกร่อย แต่ก็ดูดีขึ้นมานะครับ มาโอเลโกนาโซชานะครับ 86 มา 89 นะครับ skill move 5 ครับปรบมือหน่อยเล่นได้แน่นอน แต่ AGI มันจะน้อยไปนิดนะครับ ใส่ engine หรือไม่ก็ finisher จะเก่งเลยนะครับผมจะเก่งเลย ถ้าเป็นผมผมจะใส่ engine นะ เพราะว่า เอ้ย ถ้าสมมติว่าไปเล่นกองหน้าจริงๆอ่ะใส่ finisher ครับ ไม่ต้องไปบวกอะไรเยอะแล้ว เอาแค่ค่า AGI กับค่ายิงไปพอนะครับผม skill move 5 weak foot 4ถือว่าแจ่มแมวนะครับ ราคาแค่นี้ด้วยแต่work rate นี่ดีนะ เป็น high med ด้วยนะครับ แล้วก็พลังแฝงไม่มีอะไรเลยนะครับผม อ่ะ โอเค เรามาโดยรวมสรุปกันหน่อยนะครับสำหรับ Titan Trophy Titans Team 2 นะครับ โดยรวมสำหรับผมกากนะครับ ถ้าไม่ได้ R9 ก็ชิบหายไปเลยนะครับผมแค่นั้นแหละเฮ้ยทำไมชาบี้มัน 1.7M วะ อ้าวเมื่อกี้นี่
นั่นสิสี่แล้ว part 99หมดเกือบทุกช่องอ่ะ
โอ้ยแจ่ม AGI เยอะด้วยนะครับ work rate เป็น high high box to box เล่นได้นะครับ 4 4 outside foot shot playmaker ถือว่าดี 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 ถือว่าไม่แย่ ใส่ shadow เล่นได้นะครับผม ใส่ shadow เล่นได้ เพราะว่า intercept 99 นะครับผม แต่เมื่อกี้เราดูกัน 1.7 ใช่ปะตอนนี้ 1.3 แล้วนะครับผมสำหรับชาบี้เออร์นันเดสนั่นเองนะครับอ่ะโดยรวมก่อยก่อยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวใช้งานมันก็เยอะนะครับ อาจจะมีคนถามว่าฟาร์มบัตเทนเนี่ยเล่นได้ไหมมึงคิดสภาพเบิร์กแคมป์อะคล้ายๆกันนะครับผมคล้ายๆกันไม่แย่นะครับผมโอเค ตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ ให้กับโปรโมใบนะครับ ทุกคนขอให้ R9 สถิตอยู่กับท่านนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผม stream สดอยู่ใน YouTube นะครับ4ทุ่มเป็นต้นไปมารับชมกันได้นะครับวันนี้กับผม sixnut และพี่เอ็มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดไอคอนเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ 90 บวก Prime Icon or TY Icon or Fut Birthday Icon Pack นะครับ รอบที่แล้วผมได้เป็นกาก้า FUT Birthday นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้อะไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่องแชทเป็นคนใบ้ผมนะ คือผมจะไม่เห็นจอแล้วผมจะเห็นแต่ช่องแชทอย่างเดียวนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง พร้อมแล้ว กด 4 ช่องแชทกด 4 หน่อย เร็ว กด 4 หน่อยเร็ว แชทมึงอย่างเงียบดิ <laughs> โอ้มาว่ะสี่สี่ห้ามพูดชื่อนะ เกินไปเกินไป เกินไป เกินไปเด็กแมนยูแดกเหล้าเฮ้ย อะไรอ่ะ ใบนักเตะแมนยู เชี่ย <laughs> เกินไปมาก Birthday นักเตะแมนยูใช่หรอ มึงเอาดีๆช่องแชทมึงไปดิมึงไปดิ <laughs> เก่งไหมชีวิตจริงเก่งไหม ชีวิตจริงเก่งไหมแชท เนี่ยไม่อยู่ เก่งจัดเป็นผู้ชายอีดาก <laughs> 100 ปีมีคนเอาจัดที่สุดเลยคนนี้ไอดีบัคแบนเก่ง เก่งมากไหมเต็ม10เท่าไหร่ เต็ม10เท่าไหร่แชทเต็ม10เท่าไหร่กูไม่ได้ลีลานะแต่คือกูแบบกูอยากรู้ว่าช่องแชทกูมันจะปั่นเปล่า ให้11เย็ดเคสุดเกินมีรูปปั้นอยู่หน้าสโมสร1,000บวกให้พันเลยเหรอมึงให้พันเลยเหรออารัน บอกเลย very good แน่ ไอ้ ไม่ได้ห้ามพูดห้ามพูด สูงไหมสูงไหม สูงไหม ชื่อนี้ก็รู้ว่าใคร สูงไหมสูงไหม สูงปะ เป็นคน เว้ย ไอ้สัส ยุคเขาดังกว่าดาราเป็นเทพเย็ดเก้เป็นเทพ เอางี้ birthday เหรอ birthday เหรอ ตายแล้ว เย็ดเค ปีกเหรอ เอางี้ดีกว่ามัน จะได้แบบผ่านไปสักที จอร์จเบสหรือคานโตน่าครับ โอเค และอะไรขี้เหล้าอะไรวะ อ๋อกูเข้าใจแล้ว สัตว์เอ้ย จอร์จเบสครับผมโอ้โห ถือว่าดี ถือว่าดีมากเลยอ่ะ โอ้ยถือว่าดีจัดถือว่าดีจัดถือว่าเอาจัดถือว่าดีโอ้เยี่ยรอบที่แล้วได้กาก้ารอบนี้ได้จอร์จเบสเย้ เป็นล้านเลยอ่ะพี่ ว้าว เจ้าแชทแม่งสุดยอดว่ะสุดยอดเลย สุดยอดว่ะ เน็ตเบ็ดเศร้าพี่สู้ๆครับ ตัวเดียวกับคุณเสือเลยนะ ไม่เอาไปเปรียบเทียบมันดี <laughs>